นี่ด้านในเป็นห้องแอร์หมดเลยโหชอบความ clean มากนะฮะนี่คือศูนย์ training นะฮะด้านหลังนี่จะเป็นพวกแบตเตอรี่ชุดมอเตอร์นะครับอันนี้เป็นส่วนของ high volt นะไปแตะซี้ซั้วไม่ได้นี่รวมทั้ง plug-in ด้วยนะครับด้านหลัง โย่สวัสดีครับผมเวลที่ช่อง Welldone Guarantee อย่างนี้นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ Volvo Scandinavian Auto นะแถวรามอินทรานี่เองนะครับวันนี้นะต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยที่มาร่วมกับกิจกรรม Rally One Day Trip นะนี่ด้านหลังผมเนี่ยโอ้โหมีสาวก Volvo เต็มไปหมดเลยนะครับนี่นะฮะซึ่งวันนี้นะครับต้องบอกว่าทีเด็ดนะครับเราจะลองทดสอบเจ้าตัว Volvo ไฟฟ้าเราจะขับไปที่ศูนย์ Volvo CDTC นะครับหรือศูนย์ Central Distribution Training Center นะฮะก็คือเป็นศูนย์ที่เขา co กับ Volvo Thailand นะครับในการดูแลหลังการขายนะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง spare part การ training ฝึกอบรมโดยเฉพาะวันนี้ Volvo เริ่มก้าวเข้าสู่ยุคของรถยนต์ไฟฟ้าเต็มตัวแล้วนะครับหลังจากนี้ Volvo จะมีแต่ไฟฟ้าเนาะซึ่งวันนี้จะได้สร้างความมั่นใจของคนที่ใช้ Volvo ว่าเฮ้ยอะไรเสียจะไปหาอะไรที่ไหน Volvo Thailand มีแล้วพร้อมกับศูนย์ training ด้วยนะครับนี่นะฮะนี่เดี๋ยวเราจะออกจากจุดสตาร์ทตรงนี้ตอนนี้เราเตรียมตัวกันอยู่นะครับเดี๋ยวนี้เราจะไปกันถึงนู่นน่าจะแถวแถวบางนาตราดกิโลเมตร 23 นู่นเลยนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอให้คนมาพร้อมๆกันฮะเราจะขับรถออกไปพร้อมกันนี่เปลี่ยนเสื้อเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่เสื้อสำหรับงานวันนี้ที่เราจะไปด้วยกันทั้งหมดเนี่ยเดินทางทั้งหมด 16 คันด้วยกันนะครับจริงๆกิจกรรมอย่างเงี้ยเขาจัด quarter ละประมาณ 1-2 ครั้งนะครับนี่กำลังถามนะว่าถ้ามีกิจกรรมเฉพาะไฟฟ้าด้วยน่าจะยิ่งดีนะครับแต่ตอนนี้คือเป็นกิจกรรมรวมทั้ง plug-in แล้วก็ไฟฟ้าขับไปด้วยกันตอนนี้กำลังอบรมเรื่องของเส้นทางอยู่นะครับว่าจะวิ่งทางไหนยังไงขับตามคันไหนนะครับเดี๋ยวเขาจะมีวอแจกให้ ตอนนี้นะครับเราเตรียมจะไปแรลลี่แล้วนะครับ นี่ในวอเขามีบอกนะครับว่ารถเรา
อนุญาตนะครับ เราจะถ่ายรูปกันตรงนี้
เลขที่เท่าไหร่นะครับอันนี้รถเราเบอร์ 5 นะครับ
ถ่ายรูปกันตรงนี้
05 นะครับนี่
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญนะคะทุกท่านเลยที่ปรึกษาการ
เนี่ย คันนี้ฮะที่เราจะไปคันที่ลองเลยนี่หว่า นะครับวันนั้นมาลองคันนี้นะฮะนี่คันนี้เราจะขับไปด้วยกันนะครับเบอร์ 5 นะครับเผื่อใครเอาไปเต็งเลข อันนี้เขาจะถ่ายรูปรวมก่อนฮะก่อนที่เราจะออกทริปกัน
บอกพื้นที่เลย
ตอนนี้ครับแต่ละคนก็จะเริ่มประจำที่รถกันแล้วนะครับวันนี้นะฮะต้องบอกว่าผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับวันนี้ชวนน้องอีกคนหนึ่งที่ผมไปป้ายยานะครับว่าเฮ้ยรถไฟฟ้าดีนะครับแล้วเขาก็เห็นด้วยว่ารถไฟฟ้าน่าใช้นะครับนี่ วันนี้ต้องบอกว่าเป็น big surprise มากนะครับ ขอต้อนรับน้องการจากแบร์ฮักครับ โดนป้ายยาไปเรียบร้อย
ยังไม่ซื้อมาลองก่อน
วันนี้เรามาวอลโว่เคยลองขับยัง
ครับผม ยังไม่เคย
เคยขับรถยนต์ไฟฟ้ามาก่อนไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคย
ใช่ไม่เคย
วันนี้เราจะเปิดซิงการเฮ้ย
เฮ้ย
หมายถึงว่าเปิดลองรถไฟฟ้า
เปิดเออลองเฉย
นี่วันนี้นะครับคุณจะได้ขับคันนี้
ๆใช่ครับ
นะครับไหนนี่มีวอลด้วยนะฮะเบอร์ 7 นะครับ
ใช่ เดี๋ยว เดี๋ยวนี้ผมขับกลับบ้านเลยแล้วเดี๋ยวอีกสักปีหน้าเดี๋ยวขับมาคืนเอาไปลองก่อน
ดิ อันนี้เขาเรียกว่ายืมใช้นะ
<laughs> เรียกว่าปล้นพี่
ขับเนี่ยเดี๋ยวนี้จะมี instructor ไปนะครับรู้สึกไงครับถ้าวันนี้เขาลองให้ปล่อยมือแล้วขับ
ชนก็ช่างมันครับไม่
<laughs>
ถือว่าเป็นความผิดเขา
โอเควันนี้เดี๋ยวจะพาการมาประสบเขาเรียกว่าลองประสบการณ์รถยนต์ไฟฟ้าด้วยกันนะครับโอ้โหนี่บอกว่าเลย
มาประสบอุบัติเหตุ อ๋อโอเคโอเค ครับผม
big surprise นะสำหรับน้องการคนนี้ผมตามมาตั้งแต่ช่อง Nerd Creator แรกๆไม่นึกว่าวันนี้จะชวนมาจอยกันได้ขึ้นรถแล้วไปเดี๋ยวเราขึ้นรถกัน
ใช่ครับ เขาตามแล้วเขาตามแล้ว
ไปเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเราขึ้นรถเราครับ นี่รถเราคันนี้ เย่เย่เย่คันนี้ ตอนนี้นะครับเราออกเดินทางมาแล้วนะครับ เราออกมาจากจุดสตาร์ทมาแล้วขับรถมาเป็นคาราวานนะทั้งหมด18คันนี่ขับ feel ไฟฟ้านี่ feel มันดีจริงๆนะ XC40 นะครับมอเตอร์ไฟฟ้า2ตัวกับแบตเตอรี่ประมาณ80กิโลวัตต์อาวตอนนี้นะครับเรากำลังมุ่งหน้าไปที่ศูนย์ CDTC ถูกป่าวะ CDTC Central Distribute and Training Center นะครับของ Volvo ประเทศไทยนะครับคือต้องบอกว่า Volvo เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยมากนะครับวันนั้นเนี่ยมีคนส่งคลิปให้ดูนะฮะเป็นรถที่ขับแล้วแบบเบรกกระทันหันนะคันหน้าเบรกกระทันหันแล้วก็คือข้างหน้าชนกันคัน2คันเลยนะแล้ว Volvo มันแบบโอ้โหมันชะลอเบรกตัวเองชะลอดึงเลยนะแล้วก็ข้างหลังอ่ะมาชนตูดท้าย Volvo อีกแล้วมันก็ดึงเอาไว้อ่ะแบบหยุดอ่ะขนาดถูกชนท้ายนะก็ยังไม่กระเด็นไปโดนคันข้างหน้านะครับต้องบอกว่าโอ้โห Volvo เนี่ยดีมากๆนะแข็งแรงแล้วก็มีระบบ safety ที่ต้องบอกว่าโอ้โหแม่งเอาอยู่จริงๆนะครับอย่างที่บอกนะครับที่นี่เป็นศูนย์ที่เขา บอกว่ามี power นะครับไปขอให้ทาง Volvo เนี่ยจัดทริปอย่างนี้ให้นะครับ เพื่อที่จะให้คนมั่นใจนะว่าเฮ้ยมันมีอะไรจริงๆนะครับดูแลเรื่องการ training เรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าซึ่งมันเป็นเรื่องใหม่เนาะความพร้อมของ Volvo ที่ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้ว่าพร้อมขนาดไหนในการที่จะมาทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าเพราะ Volvo บริษัทแม่บอกแล้วว่าจะทำไฟฟ้า 100% เดี๋ยวเราจะไปดูความพร้อมของศูนย์บ้างเขามีอะไรบ้างนะฮะ นี่เราถึงแล้วนะครับ ที่นี่เขาเรียกว่า Volvo CDTC นะครับ ขับมาอยู่ตรงช่วงเมืองบางพลีใหม่นะฮะ การมาเรียบร้อย เป็นไง เอาเลยไหม
โอ้พี่
ไงบ้าง
ใช้ดีมากเลยอ่ะ
ใช้ดีคือ
อันเนี้ย
อุ้ยรถดิ
อ๋อ
ไม่ใช่วอเป็นไงบ้างครับ ขับแล้ว
ก็ดีนะไม่เคยขับรถไฟฟ้ามาก่อน
รู้สึกยังไงขับรถไฟฟ้าครั้งแรกนะ
ไม่รู้เครื่องดับด้วยเปล่าด้วย
เราไม่รู้สถานะมันเพราะเงียบมาก
ใช่เงียบมากครับไม่ค่อยชิน
แล้วตอบ แล้วได้ลองใช้ Autopilot ยัง
ลองเลยครับ
เป็นไงบ้าง
ต้องบอกว่าไม่ชินดีกว่าเออของเขาอาจจะดีนะแต่ผมไม่ค่อยชิน
ไม่ชิน มันเหวอ
ผมเหมือนพี่เวลอ่ะจะชนปะวะอะไรเงี้ยมันชัวร์ปะวะอะไรเงี้ย
ไม่แน่ใจ เราไม่แน่ใจ
เหมือนเรายังไม่ค่อยเชื่อใจมันใหม่เกิน อืม
แล้วเรื่องของสมรรถนะล่ะ
สมรรถนะไม่รู้เลยครับไปดูในช่อง Welldone Guarantee นะครับ
เย็ดโด
พูดไม่เป็นไม่รู้
<laughs> เอาไม่รู้ตอบสนองรู้สึกเทียบกับรถน้ำมันที่เคยขับอ่ะ
เฮ้ยมันเหยียบแล้วมันพุ่งปื๊ดเลยนะ
ไม่ต้องรอรอบ
เออ ใช่ใช่ใช่มันแบบ อย่างเงี้ยเลยอะเออ
ปึ๊บเลยนะปึ๊บเลยนะนี่ลองตัวแรงเลยนะบอกว่าวอลโว่เนี่ยมัน2มอเตอร์หน้าหลังมันก็เลยแบบจะตอบสนองได้ทันทีมันไม่เหมือนมอเตอร์ตัวเดียว
ครับ อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
ถ้าเทสลาถ้าเป็นตัวมอเตอร์2ตัวเนี่ยจะเป็นพวก performance
ส่วนมากผมเคยใช้แบบมอเตอร์เดียวตลอดเลยใช้มอเตอร์ดำแดง
อันนั้นทามิยา
แล้วก็ ตาเพชรตาเพชร
ทุยเต็ม10ให้เท่าไหร่เขาอยากรู้เอาที่แบบความรู้สึกอย่าไม่ต้องไปมองแวนเอาความรู้สึก
อ่ะ ไม่ไม่ต้องแบรนด์นะเต็ม10นี่ให้15เลย
เชด
เออชอบ
รู้สึกดีรู้สึกชอบ
รู้สึกว่าเกิดมาเพื่อรถไฟฟ้า เชดโด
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 ไปยาแล้วไปยาไปยาเอาไปจองมา <laughs> ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน ตอนนี้เราเข้ามาในทางด้านศูนย์นะครับของ Volvo นะครับนี่ด้านในเป็นห้องแอร์หมดเลยนะครับ โหชอบความ clean มากนะฮะ นี่คือรถ Volvo นะครับ นี่คอนเซปต์ของเขานะฮะ Recharge นี่ ทุกอย่างเป็นแบบห้องแอร์ clean นะครับ นี่คือศูนย์ training นะฮะ พอมันเป็นไฟฟ้าหมดแล้วอะเวิร์กช็อปข้างในนะคือพวกอู่พวกอะไรก็ตามที่เป็น maintenance อะถ้ารถไฟฟ้าเนี่ยมันสามารถทำเป็นห้องแอร์แล้วมันทำเป็น clean room อย่างเงี้ยได้นะครับเป็นด้วยความเป็นไฟฟ้าเนาะฝุ่นมันมีผลกับเรื่องของวงจรไฟฟ้าฉะนั้นความสะอาดสำคัญ ข้างล่างเนี่ยจะเป็นชุดแบตเตอรี่อยู่ด้านล่างนะครับ เห็นไหมเห็นไหม จำได้นะครับตอนที่ XC40 นะเปิดตัวนะครับของตัวไฟฟ้า 100% เนี่ยที่จีนเนี่ยเขา ขับลงไปในน้ำโชว์เลยนะครับขับขึ้นมาจากน้ำนะจุ่มไปในน้ำแล้วก็ลงไปประมาณน่าจะเกือบมิดคันอ่ะแล้วก็ขับขึ้นมานี่คือระบบกันน้ำนะครับของไฟฟ้าเนี่ยสำคัญมาก ด้านหลังนี่จะเป็นพวกแบตเตอรี่ชุดมอเตอร์นะครับอันนี้คือเขาจะแยกส่วนสอนนะอันนี้เป็นส่วนของ high volt นะไปแตะซีซัวไม่ได้นี่รวมทั้ง plug-in ด้วยนะครับด้านหลังส่องให้เห็นคร่าวๆก่อนนะครับอันนี้อุปกรณ์ที่เป็น high volt ทั้งหมด ผมถามพี่หน่อยนะครับ อย่างช่างเนี่ยเรามีการแบ่งว่าเอ้ยเลเวลไหนบ้างนะเขาแบ่งกันยังไงอะครับ
ช่างของ Volvo เนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 เกรดด้วยกัน
3 เกรด
เราจะแบ่งเป็นเกรด 1 เกรด 2 และเกรด 3 ซึ่งเก้รด1เนี่ยก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่เข้ามาเป็นพนักงานใหม่
โอ
แล้วก็มีการฝึกอบรมและรวมไปถึงใน
ครับ
on the job งานจริง
ครับผม
เราจะใช้เวลาประมาณ 6 เดือน แล้วหลังจากนั้นเราก็มีการทดสอบ
อ๋อมีทดสอบด้วย
ถูกครับ
โอ้
เมื่อมีการทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าไปสู่
ครับ
pre เกรด 2 ใช่
ไต่เลเวลขึ้นไป
ทักษะของเกรด1เนี่ยก็คือเริ่มต้นตั้งแต่วิเคราะห์ตรวจสอบรถได้
ตรวจสอบรถเบื้องต้น
แล้วก็มีการปลดไฟแรงสูงได้ เกรด2เนี่ยก็คือเป็นการวิเคราะห์รถ เกรด3ก็คือในเรื่องของการวิเคราะห์คนด้วย
โอ้วิ
ก็คือเรื่องของ leadership ในเรื่องของการสื่อสารระหว่างทีมงาน และก็สื่อสารกับลูกค้า
โอ้ ผมเห็นก็บอกว่าตอนนี้อันนี้เวลามีการแข่งขันสอบเนี่ยมีการเช็คทำทั่วโลก
ใช่ครับ
test ออนไลน์ด้วย
ถูกครับ โดยปกติของ Volvo เนี่ยก็คือเราจะมีการสอบแข่งขันกันทุกๆ 2 ปี
ทุก2 ปี
เราเรียกวิสตาพอสอบภาคปฏิบัติเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะคัด คนที่ได้เป็นที่ 1 ของประเทศแล้วก็ส่งไปแข่งขันต่อที่ประเทศสวีเดน
ครับ โอ้ก็คือที่บริษัทแม่เลย
ถูกครับ
นี่นะฮะต้องบอกว่านอกจาก training นะผมชอบวิธีการสอน training ของทาง Volvo นะครับที่การแบ่งเกรดนะครับแล้วก็รวมกระทั่งมีการสอบแข่งขันให้คนนั้นฝึกกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้
ขอบคุณครับ ใช่ครับ
นะครับก็มีรางวัลให้โดยเฉพาะไปดูถึง R&D องค์ความรู้ที่เป็นบริษัทแม่ที่สวีเดน
ครับผม ถูกครับ
นะครับโอ้วันนี้ต้องขอบคุณพี่มากนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ
นอกเหนือจากส่วนของ Training Center แล้วนะครับที่นี่นะฮะก็จะเป็นในส่วนของ Warehouse นะครับมี Warehouse ในการรับรถนะฮะรับรถเข้ามาจากจุดนี้นะครับนี่รับเข้ามาพอรถมาส่งเนี่ยก็จะทำการ inspection นะฮะดูรายละเอียดดู appearance นะครับว่าเอ้ยมีรอยขีดข่วนระหว่างการขนส่งมีความเสียหายหรือเปล่านะครับแล้วก็ถ้ามีเขาก็จะแจ้งกลับไปที่ต้นสังกัดโรงงานนะครับแล้วก็จากนั้นเขาก็เข้าไปการตรวจสอบโครงสร้างระบบไฟฟ้าซอฟต์แวร์ทั้งหลายนะครับแล้วก็มีการชาร์จไฟ 12 โวลต์นะฮะดูระบบไฟว่าเฮ้ยมันโอเคไหมพร้อมทำงานหรือเปล่านะครับจนสุดท้ายนะครับก็เช็คความเรียบร้อยภายนอกทำการเตรียมจัดส่งนะครับรถที่ทำการตรวจสอบแล้วนะครับเขาจะขับออกมานะฮะแล้วก็มาจอดเรียงด้านนี้นะเหมือนที่รถเรามาจอดอย่างนี้เลยนะครับอันนี้คือพร้อมส่งมอบแล้วส่วนด้านนู้นนะครับด้านในตรงนู้นเนี่ยจะมีเป็น spare part นะครับมีทั้งเป็นส่วนของ part ทั้งหมดนะฮะที่เขาจะเอามาสต็อกเอาไว้แล้วก็จะมีห้องที่เป็นห้องแอร์ด้วยนะเขาเก็บแบตเตอรี่เอาไว้นะทั้งแบตเตอรี่ของตัวรถไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ของรถ Plug-in Hybrid ด้วยนะอยู่ในห้องแอร์ควบคุมอุณหภูมิ 25 องศา ที่เจ๋งนะฮะก็นี่เขาเอาตู้ fast charge มาติดแล้ว นี่เพราะหลังจากนี้นะครับเขาจะเน้นเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้านะครับก็เลยลงทุนตู้ fast charge DC นะครับอันนี้น่าจะตู้ประมาณ 150 กิโลวัตต์ได้นะครับโอ้โห ใหญ่มากๆเลยมีตรงนี้แล้วก็ด้านในนะครับแล้วก็มีตู้ AC ที่เป็นเอาไว้ชาร์จ Plug-in Hybrid ด้วย นะครับ เป็นไงบ้างล่ะครับสำหรับวันนี้นะที่พาแรลลี่มาถึงศูนย์ Volvo CDTC นะฮะหรือ Central Distribution and Training Center นะครับของทาง Volvo ก็จะเห็นว่า Volvo เนี่ยเอาจริงเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้ามาก ๆ เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเตรียมช่างนะครับ เรื่องของการ training นะฮะการซ่อมรถยนต์ไฟฟ้าสามารถทำที่เมืองไทยได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ spare part นะครับซึ่งทาง Volvo ก็ได้มีการเตรียมการอย่างที่เราเห็นห้องแบตเตอรี่ด้านหลังนะครับรวมกระทั่งเรื่องของไลน์การเช็คเครื่องไม้เครื่องมือนะครับเช็คตัวรถยนต์ไฟฟ้า ระบบซอฟต์แวร์ power electronic ทั้งหลายนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นส่วนสำคัญสำหรับรถยนต์ไฟฟ้ามากๆนะครับ ก็อยากให้เห็นว่า Volvo นะฮะเขาทำจริงนะครับว่ารถยนต์ไฟฟ้านะจะต้องเป็นไฟฟ้าทั้งหมดของ Volvo นะภายในปี 2030 นี้นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับการทำตลาดเอาจริงของรถยนต์ไฟฟ้าของค่าย Volvo อยากให้คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะยังไงฝากกดไลค์กด sub แล้วก็สับกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เอาไว้ถ้ามีเรื่องราวเจ๋งๆ ผมจะมาอัปเดตให้ฟังอีกนะสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ